สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ มาทำกันต่อนะคะกับรวมลาวของวันที่ 26 นะคะ เมื่อวานได้กันไปแค่วิ่งรูดนะคะ สายเจาะต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ ก็จะมีเสียง ปั่นผ้าด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า ต้องขอโทษขออภัยเด้อถ้ามีเสียงแทรกเข้าไปนะคะ เมื่อวานสายวิ่งสายรูดยินดีด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่หยิบจับในตารางไปเป็นแนวทางนะคะ เมื่อวานลาวเอ็กซ์ตร้านะคะ เข้าในตาราง 3 ตัวนะคะ แล้วก็ลาวสตาร์นะคะ แตก 3 ตัวในตารางเนาะ ลาว HD ลาวกาชาดนะคะ เข้า 2 ตัวในตารางนะคะ ส่วนสายเจาะหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ เมื่อวานเนาะ มาตามกันต่อนะคะของวันที่ 26 นะคะ ตัวเลขทุกตัวนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ชื่นชอบคอยตามไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ ก็จะมีลาว HD ลาวสามัคคีลาวกาชาดนะคะ ชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ลองนำไปเปรียบเทียบกับช่องอื่นดูนะคะ หรือว่าหยิบจับในตารางไปเป็นแนวทางได้นะคะ ใครที่ไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้นะคะ นำตัวเด่นไปวิ่งไปรูดได้เลยนะคะ ตัวเด่นนี้ก็ค่อนข้างหลุดยากนะคะ ไปกันต่อนะคะที่แนวทางต่อไปนะคะ ก็จะเป็นลาวเอ็กซ์ตร้าลาวทีวีแล้วก็ลาวสตาร์นะคะ ของวันที่ 26 ค่ะ สำหรับลาวพัฒนานะคะ เดี๋ยวแอดลงให้นะคะ พี่น้องจ๋าเนาะ น้องนิปุณก็ ยังไม่หายเป็นหวัดนะคะ หยุดเรียนอีกนะคะวันนี้ แต่ แอดก็ ดีขึ้นแล้วนะคะ พี่น้องจ๋าน้องนิปุณอยู่ตั้งแต่วันศุกร์นะคะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์นะยังไม่หายเลยนะคะ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวแม่เดี๋ยวลูกอยู่นี่นะคะ พี่น้องจ๋า ยังไงก็จดไว้แคปไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะลาวพัฒนาเดี๋ยวแอดลงให้นะคะ ต่อจากคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า